เอาจากตอนจากใจพี่น้อง,นองเนาะเราทักไทยสบายดีและกก็สวัสดีพ่อแม่อายเ้ยน้องทั้งสองฟังลาวไทยสุขสุขพนเมื่อนี้ก็มาพบมาพ่อกลับเบาบีีร้อยเซนเกาเซนเคยพี่น้อ,นนนองและตอนนี้ใาอยู่ในซองสั่งรถจักรหมักเกษตรสำหรับเมื่อนี้ก็พักพ่อเรื่องอาต้นมันนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อนี้ทิมงาน เอาสีไปลินแกงอะล่องพี่น้องเลยก็คือปลาแหลมเนาะมาจากเมืองทีนพี่น้องเพิ่นมาลเลยเพิ่นชีไปลินแกงอะล่องก็เลยชวนทีมงานบาเบก็อยู่ในนั่นเนาะอยู่ในหนึ่งในทีมงานมือนี้สีไปลินตอนนี้กําลังอาเกี่ยเครื่องทั้งเนะาะกาลังเติมน้ามันกําลังสีออกไปอาแกงอะล่องพี่น้องเดี๋ยวมือนี้มาส้มบรรยากาศการไปลินพี่น้องเลยคือบาเบก็เอาไก่มาให้ต้มพี่น้องเนาะตอนหับหวันยากเตรียมเดินทางพี่น้อง นี่กาทางปลาแลมพี่น้องเจ้าของโรงงานน้ำดื่มปลาขเนีงสคารซองพี่น้องในเมืองพีนมาอาดินแกงมืัอนี้บ๊วยหัวชิมวนสําแดงพี่น้องหรือชิมเมาคือปกติบ๊อบเบล่ะเราท่านเนาะตอนนี้ทีมงานกำลังอาเข้าไปหาซื้อเครื่องพี่น้องเนาะซื้อจอกซื้อยังพี่น้องเลยเตรียมตัวออกแกงพี่น้องงานลิ้มแซวแล้วพวกนี้แม่ชิมนะดีก็ได้ ตอนนี้กำลังออกจากเมืองนะพี่น้องเนาะไปกับไซไซเอะไซปาตีเพ right, ิ่อนใช่เลยใชเลย อเอยาไปถ่ายคลิปเนี่ยเขาเขาบ้านได้นะข้างบ้านข้งนี้โอเคนะพี่น้องเนาะตอนนี้ฮาวกาฮอดแกงอรล่องแล้วตอนนี้ทีมงานกากำลังอาเอาเครื่องคล้องลงเป็นโต๊ะเป็นตั้งนี่นพี่น้องเนาะนี่อ่ากับแก้มหรือว่าคล้องมึนเมาเทียบพี่น้องโอเคพี่น้องมาค้นเครื่องกันพี่น้องไหม 那我问你。 โอเคนะเพี่น้องเนาะตอนนี้ทีมงานเฮากะมาครบเลยเพี่น้องอตอนนี้กะกำลังดังไฟต้มไก่เพื่นอนน้องเนาะมื่อกี้นี้บอเบากเบาได้ซอยอ่าซอยปลาพี่น้องปลาเน้นตอนนี้กะเปียกเนาะลงกมปลาชดชดจากเซกินี่เออหน้าทีม,มาง,ง,ง,งนานเฮากะกำลังตั้งโต๊ะตั้งตั้งเพี่อนน้องเนาะเมนู นี่น้องพี่น้องเนาะถือว่าเตรียมมาดีพี่น้องเลยนี่อ่าปลาปลาบอลเนาะเฮียบอลบอลนอนต่อบ่ต่นี้ไฟกำลังดังเนาะอ่าโอเคพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เส์ฟอ,อ่าซอยจำปลาไปหน่อยไไหให้บดดาเฮียเนาะสีหน้าคนทางหลังทีมงานเฮากามาครบได้เพีงเนาะใช่เอาลยลา,ายเช้า,า,าันคนเข่าบึงจังเลยเฉัน้นนนา

ลับกับแกมมีตอกมีตั้พี่น้องเลยอ่าเงียบเงาเนาะตอนนี้อ่ะโบผ้าเปิดเพลงเพร่อพังเชียงลำตุ๊กตาดก่อนเออเริ่มแล้วอนะ่าคำคูน้นจากาคำคู้นครับอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งกงงรงรนนินเบียดจ้ำเนาะจ้ำเลยเด็กอ่ะกินเบียดเอ้ปุญญาน่าจะทิ้งจะทานยังกันทำคำสูงเดี๋ยวจะส่งจะตื่นนะครับพอสิงคโปเอาเลยตอนนี้เอาก็เอาไก่ลงหม้อนะพี่น้อง เป็นไก่ต้มน้ำปลาเพื่อนบ่างหมักเป็ดพื่น้องเนาะตาหมังเป็ดลงเอาไฟอ่นอ,อนๆให้เพื่อนน้องอ,อันทีจ่จริงก็บ่มีฟืนนั่นแหละ <c oughs> ใส่ถาดเดี๋ยวไฟอ,อ่อนๆเพื่นอนบ้างนะถาเบิ้งเดี๋เพื่อนน้องรสชาติอ่าไก่ต้มน้ำปลานี่อ่าโอเคพี่น้อง ตอนนี้แม่นานห้ามลุตลงหรือว่าน้าบกน้าแห้งพี่น้องเนาะปกติแม่น้า,นาม,มาล่ายก้อนนี้อันนี้แม่น้า,นาแห้งลงแล้วพี่น้อเยเมื่อนี้แม่นคนมาลินบลายเนาะเพราะว่าไพกะกลมันประมาณนั้นพี่น้องเยก็มีขาเจ้ามาหาหลิน,นพี่น้องเนาะ มหาลินมหาไทยฮู้บปกติของการมาลินแกงพี่น้องเี่เขาก็จกำลังอันลงมาพี่น้องกำลังล่งมาลินเนาะ บรรยากาศช่วงตอนเที่ยงเลยพี่น้องเนาะหนึ่งโมงกว่าสองโมงแหละเขาเจ้ากับมาอ่าถ่ายรูปเลยพี่น้องเนาะปกติกินงานผู้บ่าวพี่น้องเลยบริภาผู้สาวมาลิ่นนำบอก็ได้ว่าเอาผู้สาวมานำเนาะ เด็กผู้สาวนะเ,าะเาขามาผู้เดียวดิท <c oughs> างผู้บ่าวผู้สาวเขาเจ้าจกามาหาลินน้ำนะพี่น้องเน, <c oughs> น,นาะลินน้ำไ <c oughs> ตยภูมิทางนายก็มีผู้สาวนะพี่น้องเนะาะทางนี้ก็แก่งผู้บ่าว <c oughs> มาลินไตยภูพี่น้อเยอยบรรยากาศมันกาโอเคพี่น้องเนาะแดดฮอนจังจริมาหาลินน้ำพี่น้อง เขาเจ้าการกำลังมาเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะตัวนี้อ่ะไก่ต้มน้ำปลาเนี่พี่น้องเนาะอยู่ทางเถิงพี่กกำลังสีเรียบร้อยพี่น้องเบิ่งกระซุกแหละขาแต่เสื้อเป็นพี่น้องเนาะนี่ทีมงานเทาการนั่งชิวเรื่อยๆพี่น้อง สำหรับมือนีเนาะโอ้โกินลายอะไออูด้กระดอ้ตัอนกขโอ้ัอนอนแน่าน้อเอวช้วี่ตันี้ก็ตักใส้หม้อเลยพี่น้องเนาะ ระบบอ่าใส่ถ้วยเลยเอาง่ายๆนะเพี่อนเนาะเสิร์ฟก่อนตัวนี้เพื่อนเืาะโอ้ให้ไวให้ไวายฮอนให้ไวให้ไวายฮอนอือก็เย็นเลยเย็นถ้วยฮอนว่าเย็น จ้องอันเทพน้าไก่ต้มน้ำปลาพี่น้องใส่หมดจีนเลยเนาะ <laughs> ใส่ถ้วยอ้โดนพี่น้องเอ้ยเมนูเฮ้าวการจัดชั้นไปเรื่อยๆพี่น้องเดี๋ยวฉัมีปีกมีเปิ่งเนาะ <laughs> บอกเลยว่าฮอนพี่น้อง <laughs> มาแล้วมาแล้ว ไปเลยนไปเล่ไปเลยเลยไยไไปไปไปเลยไปไปเลยเลาไปเลเลยไปเลยไปเลยลยไลไปเลยไปเลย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 ไปเไปเไปเลยไปเลยเลยเดี๋ยวว่าเห็นเลเเปนไปลเปเปลเ อุ๊ยนอนลูกดีทำบุญนะบอกรอยลุงจะบวงหนึ่งพี่น้อยได้ครับจิตาเกนนายมอนให้ทุญบอกรวยพี่น้องไม่อยากเนิกกระโดดนี่งเลยตัว่อยร่อนนะรเย็นหนอเย็นหน่อย้เก็นทอะแล้วจะป็นจะ เอาจากตอนจากใดนี่พี่น้องเนาะกับสังออนเพิเรื่องมาอย่าเป่านะโดนกระดานมาโอดเนาะาปเป่าด้วกนเนน้ำเอ่อน้ยแบอามาง้ได้นันนะินงไม่เป่าอกสนหมันนอ่นหลัมนพี่น้องอ่ามีผู้สาวมาลินพี่น้องเนาะอยู่เทิงประเดี๋ย มีสี่คนในพี่น้องเนาะเดี๋ยวอ่าเอ้ยอย่าอย่าบะพาลงไปจอบเดี๋ยวตอนนี้แมนอ่าต่อเมนูพี่น้องปิ้งปลาลงเล็กปิ้งเรียบร้อยพี่น้องเมนูแมนเรื่อยๆในพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็คือซีปิ้งอ่ากระดูกปลาทีบอบเบี์ซอยเห็ดอ่าซอยจำฮน ไฟอาจจะแห้งโคนนเลยทั้งเนาะคอยพริกเอาเมนูกันเรื่อยๆพี่น้องว่นนี้เห็นาน้ำผู้สาวเขาเจ้ามาเนะพี่น้องเนาะลงอยู่แต่อาลีนน้ำพู้แต่บาเบย์บ่พาไปดอก<า>ผ่านเวลาไปส่วงเวลาหนึ่งเลยพี่น้องเนาะเอ่อปลาเ้ากับเปลี่ยนสีเป็นซาโคโเลยพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าโอเคพี่น้องเอ้ยก็มีอาแจวซีฟอกซีฟูตุพี่น้องเนาะอู้พี่น้องเอ้ยแนวแซ่บกลัวพี่น้องอ่ามีผู้สาวมานะพี่น้องเนาะโอ้โอโบทแจ้งเนาะก็มีอ่าเขาเจ้ามาหาลินแกลงพี่น้องเนาะมาน้ำลังพี่น้องเอานาะนส่วนเฮายังอยูย่ครับ กับแก้มาอยู่พี่น้องนั่งซิวๆเรื่อยๆพี่น้องเนาะอาจจะเป็นเป็นวางหวักบางสอดบางตอนนะพี่น้องเนาะการบอเบก้าบอเมนสายท่องเที่ยวแน่ก็เลยท่ายเกี่ยวกับตัวนี้บ่คือเดี๋พี่น้องเนาะปวดเลยท่ายเป็นเรอมัายไง หลังจากมาสังชันนะพี่น,น้องก็เก็บกวาดอนอมไย อ๋เนาะพี่น้องเนาะสาวเมืองนองเฮาทั้งลรยก็คืออามาลินแกงอลองกาซอยกันอนามัยนะพี่น้องเนาะอันนี้กาโบเมนโซนที่ทีมงานเฮามาลินดอกแต่ว่าเห็นมันหกนะก่อนชิมเมื่อก็เลยอนามัยกันิเล็กๆน้อยเนาะส่วนทีมงานเฮากากินอยู่ทางนี้กาอนามัยให้เรียบร้อยเนาะและทางนี้กามันมีขี้เหยื่อจากอาทีมงานอื่นมาก่ะโอเคกระเทินเฮาได้เห็ดแล้วกาได้ลงมือให้เนาะ ทีมงานเฮายันถึงกลองมาแล้ส่วนเบลเบ้นี่ก็บ่มีปัญหาเนี่ยพี่น้องซื้อกล้องเลาะให้อาทีมงานเอาจัดการพี่น้องเนาะเนี่มื้อนี้ก็มาสังสรรค์อยู่แกงอะล่องกะบแต่อนามัยบางฝักส่วนพี่น้องเนาะก็ซอยเรือกันจัดซี่ล่ะผู้ใดที่มาเที่ยวกัซอยอ่าอนามัยซอยกันเลยพี่น้องเนาะมาลิ้นมากินกะบทงขนมขนมไป่สักะอ่าซอยซอยเรือแน่ไฟจีบางนั่น จอกจอกข้าวอยู่นี่จอกเฮาอยู่นี่นี่น้องทีมงานเฮาก,กันสักนี่กระสอยอ,อนามัยสู้กันนี่พี่น้องเนาะฝากช่ยเลือกกันอู้สร้างออนกระกจูดอย่างเดียวใช่ใช่ชจูดพี่น้องใช่แต่กาไฟบ่ลอยตัง้งเบาอ,ออกอยูทูบเชยเนาะวะตั้งอาบาวอนนีพี่น้องเนาะ มาซอยอุปถัมภ์พี่น้องอาซอยอ่อนามัยพีย่น้องเลยจากโรงงานน้ำดื่มปากัญยงแล้วก็อ่าโรงงานเหล้าเหล้าขาวปากัญยงเมืองนองพี่นอ้องเนาะสาขาหนึ่ง<อ>มาซอยอนามัยสาขาสิบเริ <laughs> ่มเริ่มดิ <laughs> เออโอคนเมืองนองหูดีเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีคือจอกอยู่ทางไหนกัน แล้วก็มีปลาแลมเนาะเฮลแลมมาจากเมืองพีนาจากโรงงานน้ำดื่มปลาขงองสักาซองพี่น้องเนาะมาซอยอิจุดขี้เนื้อแล้วก็สร้างอ่อนพี่น้องจากหาั่นหั่นจานอ่อนสร้างอ่อนเองพี่น้องเอ้ยบได้ให้เครดิตไอเดียนได้ไหมนี่เครดิตมาอ่อนเลยปะเนี่ยเ,ยเนาะสำหรับมื้อนี้ก็คืออานามัยซอยกันจกชีพี่น้องเอ้ยก็มาลินแล้วก็เห็นสภาพมันหกเกินไปฮะนะก็อานามัยซอยเล็กๆน้นอยๆเนาะ นี่เนาะกโซอยเลือดได้สำได้การสำนั่งหนูพี่น้องเนาะโอ้บอ่ทันคลิปลุดพี่น้องสาง,งอนหล <c oughs> นอน่อลมขันเบาเบลงมือเองแหละมันชีแล้วไว้พี่น้องเลยอยากว่าจังชันเลยนี่ให้ทีมงานเ้องเฮ็ดอยู่พี่น้องเนาะนีะ่อยา่าบอกเลย ก้อนชิเมื่อเนี่พี่น้องเนาะเมื่อนี้กาน,นั่งซิวเกินไปพี่น้องเลยบระเทศไทยคลิปแบบเต็มๆนะพี่น้องเนะ <Hey. S 1> ะาะเนี่ยสภาพบรรยากาศตัวนี้กาตกแรงๆนะพี่น้องกับ uh, การเก็บขี้เหีอเนาะมี uh, มองมีควันควันจูดขี้เหื้ยนี่การทำไม้ใส่กันเนาะฝากถึง uh, ทุกคนที่มาลิน uh, แกงอร่องนะพี่น้องนี่แหละเพื่อ uh, ธรรมชาติความสุดยอดงดงา,งาม เพราะว่าแต่ละปีเขาก็ซิมาิีนหรือแต่ละมือเนาะแต่อันมามัยสวยกันจๆทีละเฮ็นหกคืออะไรมันก็บเป็นตามมารีนนะพี่น้องเนาะสำหรับทีงานเขาโอเคพี่น้องไปที่ฝากไปัำนี่เนาะเนี่ยนี่น้องพี่น้องอ่าสภาพก็คือขี้นกขี้เนื้อก็คือแบบบางบางหลายแล้ว <laughs> <laughs> นี่เนาะจะมีลายจุม่มลายกองเนาะลายทีมงานมาลิ่นแต่ว่าเวลาเมื่อแล้วก็เมื่อเลยนะพี่น้องเนาะ <laughs> ส่วนทีมงานเฮ้าก็คืออ่ามันคือทิมันฮกรุ่นรุ่นรุ่ชุมเฮ้าที่นี่ฮกข้นน <laughs> าชุมเฮ้ามาทีนน่เนาะเ <laughs> ออประมาณนั่นก็เลยจุดให้เลยเนาะอ่าพาไปสำนีเนาะกะโจเรือได้สำนีนอออำนโอเคพี่น้อง กดชีจรกดไฟกา่าลืมกดติดตามกดกระดิง่งเพื่อฮับการแจ้งเตือนใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้บ,เบหอเบย์พี่น้องมือหน้าพอกันไหมพี่น้องสำหรับมือนี้บอเบย์ขอกล่าวคำว่าสบายดีนี่น้องพี่น้องอ่าสภาพก็คือขี้อกขี้เงือก็คือแบบบางบางร้ายแล้ว <c oughs> นี่เนาะ มีลายจุม่มลายกองเนาะลายทีมงานมาลิ้นแต่ว่าเวลาเมื่อแล้วก็เมื่อเลย